พี่บอยบริษัทของเราประสบความสำเร็จแล้ว เราจะวางแผนยังไงบ้างครึ่งปีหลังให้มันเติบโตยังไง
ครับผม ก็สำหรับแฟนมีตที่ผ่านไปนะครับของคุณพัคมินยองก็ถือว่า ในนามของ เป็นผู้จัดเองก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทั้งทางสุดสัปดาห์เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็ Beegoodentertainment ก็ feedback ที่ได้กลับมาก็ถือว่าดีมากๆครับผมก็ทางทีมผู้จัดก็ใจฟูกันไปครับผมก็ยิ้มหน้าบานเลย happy ครับผม
แล้วเรามองภาพต่อยังไงในการต่อยอดจากความสำเร็จในครั้งนี้
ก็คือในความเป็นจริงแล้วอะตอนที่เรามา ทางผมมาจับมือกันทางสุดสัปดาห์ก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วว่า เราจะมีการทำโปรเจกต์ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้พอจบงานแรกแล้วแล้วก็
อ่า
feedback ค่อนข้างดีมันก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเค เราสองบริษัททั้งสุดสัปดาห์แล้วก็บีกู๊ดพอมาจับมือกันเคมีค่อนข้างดีนะอะไรอย่างเงี้ยทำงานกันแบบลงตัว
อ่าอ่า อ่า
แบบว่าค่อนข้างคลิกกันนะครับมองไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีพูดคุยกันบ้างแล้วครับว่าเราจะเริ่มที่จะ
อ่า
ดีล ในแฟนมีตครั้งใหม่อะไรยังไงเมื่อไหร่แล้วก็จะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยมีพูดคุยกันเริ่มต้นครับก็เดี๋ยวเราต้องมีนัดประชุมกันเพื่อวางแผนอีกที
ก็ยังเป็นตลาดเกาหลีอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่บอย
คืออย่าง
ความจริงแล้วคือ ที่เคยคุยกันตั้งแต่เริ่มอะครับก็ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นเกาหลี
อ่า
หรือว่าอะไรก็มีคุยทั้งศิลปินเกาหลี ศิลปินจีนนะครับหรือแม้แต่งานศิลปินไทย
ใช่
ก็มีพูดคุยแล้ว
อืม
คุณเฟย์เขาบอกว่าขอกระซิบได้ไหมเขาอยากเลือก
<laughs> ยังไม่ได้กระซิบมาเดี๋ยวรอ
พี่บอยแต่ว่าของตัวพี่บอยเองก็จะเป็น
เออเขามาคอมเมนต์อยู่
fan meet อย่างเดียวเลยใช่ไหมเป็นพวก festival
เออใช่น่าจะกำลังจะถามว่ามีอย่างอื่นอีกไหม
หรือเป็น entertainment
มี plan อยากจะทำไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าคือเราก็ไม่ได้มีจำกัดว่าจะต้องเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากแฟนมีตก่อนที่ว่าสเกลยังแบบว่าไม่ได้ใหญ่บิ๊กเบิ้มขนาดนั้นเราก็ต้องค่อยๆทำแล้วก็ประเมินตัวเองไปด้วยนะฮะแต่ว่าถามว่าในอนาคตอาจจะไปถึงคอนเสิร์ตหรือ
อืม อ่า อืม
festival ไหมก็มีความเป็นไปได้ครับมีการพูดคุยแต่ว่าค่อยๆไปก่อน
อ่า
อย่างที่ผ่านมามันได้ประสบการณ์ยังไงบ้างที่จะต้องมาปรับปรุงว่ามันจะต้องมีครั้งหน้าที่เราได้เรียนรู้มา
เยอะ เยอะมากครับผมก็คือการทำงานการจัดแฟนมีตในครั้งนี้เนี่ย ความจริงก็ต้องขอบคุณทาง ผู้ชมทุกๆท่านด้วยที่ไปที่งานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณ feedback ที่กลับมาเนาะก็มีทั้งข้อแนะนำอะไรก็ตามแล้วพวกเนี้ยก็เป็นข้อมูลที่เราเก็บมาเพื่อในการพัฒนาครั้งต่อๆไปรวมถึงระหว่างทางที่เรามีการดีลเนี่ยตลอด2-3 เดือนที่ผ่านมามันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าอ๋อการทำงานเกี่ยวกับแฟนมีตเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเรามีรายละเอียดอะไรบ้างที่เราต้องแบบว่าระวังที่เราต้องแบบว่าดูให้ดีแล้วก็ต้องแบบว่าพอแบบ มันทำให้เราแบบว่า รู้รายละเอียดมากขึ้นเยอะเลย
ถ้าถามนะถ้าถามในรูปแบบ
หลายคนก็ชมว่าแบบผู้จัดบอย benefit ฉ่ำหลังจากนี้มันจะเป็นมาตรฐานสำหรับงานของผู้จัดบอยในต่อๆไปว่า
เออ
benefit จะต้องสูงทุกงานไหม
ความจริงก็ขอบคุณครับคือความจริงงานแรกอ่ะก็มีเสียงพูดเข้ามาเนาะในเรื่องของ benefit ว่าดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยความจริงก็ต้องขอบคุณไปทางศิลปินแล้วก็ค่ายของคุณพัคมินยองด้วยที่แบบว่าคือเพราะว่าเรื่องของ benefit อ่ะมันก็เป็นเรื่องที่เป็นการพูดคุยกันระหว่างทางผู้จัดกับทางตัวศิลปินกับทางค่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็เรียกว่างานต่อๆไปอ่ะเราก็คงพยายามที่จะทำให้ได้ benefit ให้มันได้อย่างเงี้ยครับเท่าที่มันจะเป็นได้ก็คือทำให้เต็มที่
แต่พอถ้าครั้งหน้าแล้วคนคาดหวัง มันจะกดดันเราไหมว่าเราจะต้องแบบ
เหมือนเราทำมาตรฐานมาดีมากๆ
เออ
ก็คือเราก็จะพยายามให้ดีที่สุดให้เต็มที่ที่สุดก็คือพยายามที่จะทำให้ benefit มันดีที่สุดอะครับจะได้แบบว่าแฟนๆได้ถูกใจ
ถ้ามองในรูปแบบธุรกิจมันคุ้มค่าไหมบอยเอาจริงๆกับแรงกายแรงใจที่เราทุ่มเทไปรวมทั้งเม็ดเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงแล้วเนี่ยคือในงานแรกอ่ะคือ ผมอ่ะมีการคุยกับทางสุดสัปดาห์ก่อนอยู่แล้วว่างานแรกของเราอ่ะเราคงแบบทำ เราไม่ได้มุ่งเน้นไปเรื่องว่าจะต้องแบบว่ามีผลกำไรเท่าไหร่มากมายแบบโอ้โห
อ่า
รวยเลยไม่ได้คิดเรื่องนั้นครับคิดแค่ว่าทำออกมาให้ดีที่สุดให้ประทับใจคนดูคือจุดหนึ่งเลยอ่ะอันนี้คือพอหลังจากจบงานอ่ะแน่นอนเรามีการพูดคุยกันเพื่อเป็นการประเมินเราสองคนจุดหนึ่งที่เราแบบพูดแล้วก็คิดเหมือนกันก็คือทั้งทางผมกับทางสุดสัปดาห์มีจุดหนึ่งที่เชื่อมกันก็คือเราเป็นบริษัทที่ทำ
อืม
สิ่งนี้ขึ้นมาจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อตอบแทนไม่ใช่เพื่อให้คนที่มาดู
อืม
ประทับใจกลับไปมากที่สุดเราอยากจะให้แบบว่า สิ่งดีๆเกิดขึ้นในใจกับคนดูมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จัดบอยเป็นทุกอย่างในงาน ตั้งแต่พิธีกรหน้างาน
สวัสดิการ
ความจริงก็คงไม่ได้ถึงขั้นเป็นทุกอย่างในงานแต่ว่าอะไรที่เราช่วยได้ลงไปช่วยได้อะไรแค่นี้เราก็แค่ลงไปช่วยแค่นั้นเองแต่ว่าความจริงแล้วงานนี้มันเกิดขึ้นได้จากทีมงานทั้งหมดมากกว่าที่แบบค่อนข้างแข็งแรงอะไร
เออ แต่เหมือนหลายคนบอกว่าบอยลงไปทุก
แล้วเวลาการ
part เลยนะในการเข้าไปดูแลอะไรเงี้ย
เออใช่ เวลาการคุยงานอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นพี่บอยไปคุยหรือทาบทามทุกครั้งเลยครับ
ก็ความจริงถามว่าใช่ไหมมันก็ใช่ในรายละเอียดมันเป็นอย่างนั้นพวกในงานเบื้องหลังอะครับเช่นแบบในการพูดคุยการดีลกับทางนู้นใช่ไหมฮะหมายถึงว่าทางเกาหลีแล้วก็ หมายถึงว่าดีลหาเอเจนซี่นะครับรวมถึงการไป ขายสปอนเซอร์เจอลูกค้าอะไร
เป็นเพราะโปรไฟล์พี่บอยหรือเปล่าครับเขาถึงไว้ใจที่จะให้ศิลปินดังๆที่เกาหลีมา ร่วมงานกับทางเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าการที่ผมทำงานตรงนี้แล้วก็แบบ
มันเกี่ยวด้วยไหม
มีเป็น เรียกว่าอะไรเราเป็นนักแสดงใช่ไหมแน่นอนสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาที่แบบเป็น
เออเป็นคน
โชคดีของเราก็คือเรามีเครดิต
อืม
อ่า
แล้วก็ด้วยสุดสัปดาห์เองเขาก็เป็น
อืม
สื่อที่แบบมีเครดิตอยู่แล้วด้วยเหมือนกันมันทำให้แบบว่าการดิวมันก็อาจจะแบบราบรื่นมากขึ้นตรงที่ว่าเขาก็ไว้ใจเราว่าเราแบบ มีเครดิตอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคครับพี่บอย
โอเคขอบคุณคร
ได้แล้ว
ขอบคุณครับ
ไอ้
ับ
ผม
เสิร์ชพี่บอยก่อนแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่บอยสำละครต่อเลย
ถ้ายังไงฝากด้วยนะครับงานหน้าของปีกูกับสุดสัปดาห์นะครับ
เออ มาพี่บอย
ทำไมต้องใส่ฟิลเตอร์เยอะอะตอน
เราจะ ไม่ถามจริงๆ
หน้าสด
อ่ะพี่บอยถ่ายรูปหน่อย
เราจะมีโชว์สามพี่น้องไหม
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวตะกี้อย่าเพิ่งชวนคุยเอาบอยมาก่อนรอๆก่อน
อ้าว
โอเค